โอ้สาวดัชครับควินตี้สูงกว่าพอสมควรเลยครับ
แต่เรื่องของความบู๊ความห้าวนี้ก็แพรวาถือว่าไม่เป็นรองใครนะครับ ในด้านมวยหญิง แต่ต้องมาดูครับถ้าห่มวงในนี่ควินตี้น่าจะบังมิดเลยครับมาแล้วครับ เอาแม่สวนครับมีอาการเล็กน้อยครับควินตี้
โอ้และที่สำคัญนี่ควินตี้มาซ้อมที่แฟร์เทคครับโอ้โห พละกำลังเรี่ยวแรงนี่น่าไม่ต้องห่วงเลยครับ โอ้เดินต้อนแพรวาเลยครับ โอ้แพรวานิ่งมากครับ อืม
เป่าฝนบอกต่อยกันหน่อยนะ
<laughs> คนหนึ่งหน้าหวานแบบดัชครับคนหนึ่งหน้าหวานแบบโคราชครับอ่ะ โอ้ตัวใหญ่มากควินตี้
โอ้โหแลกกันแข้งต่อแข้งทีต่อทีเห็นเลยครับ แข้งของควินตี้นี่เสียงดังฟังชัดครับ
โอ้แพรวาต้องดักจังหวะดีๆเลยครับ หวดล่างครับแพรวาพยายามจะย่อควินตี้ครับ อืมควินตี้จิ้มแยบไม่ถึง ขยับโอ้โดนแข้งของแพรวา
ยกกาสูงๆเลยครับแพรวา ขยับเข้าไปครับคุณติ้ง
หมัดหนึ่งสองสามแล้วก็ตามด้วยแข้งครับโอ้ต่อยตามสูตรตามตำราโอ
อ้าวเสียห้ลักครับ
ยจังหวะดีครับแพรวา โอ้โหระทึกจริงครับคู่นี้ครับ ศึกแข่งศักดิ์ศรีสาวไทยกับสาวยุโรปครับ
ต้องเอาใจช่วยเลยครับแพรวาครับวันนี้โอ้โหถ้าพูดตามตรงก็เสียเปรียบทุกประตูรูช่องเลยครับ ขยมเข้าหาอีกแล้วครับควินตี้ ถีบซ้ายแพรวาขยับบ้าง โอ้จะออกก็เสียวขวาของควินตี้เลยครับ
อืมควินตี้ขยับทีก็น่ากลัวครับ
อ่าแลกคนละแข้ง แต่วันนี้อาจจะต้องลดดีกรีความห้าวนะครับแพรวา เข้าไปชนนี่โอ้โหชนกับรถถังดีๆนี่เอง
ต้องดูจังหวะดีๆครับโอ้ควินตี้นี่ใหญ่จริงๆครับ และทำน้ำหนักเก่งมากนะครับ
โอ้โห้
โอ ยเอาหาเหมือนเดิมครับควินตี้ถีบยันเอาไว้ หมัดหนึ่งสองสามมาอีกแล้วครับ
โอ้โหยับคมจริงๆครับควินตี้
นี่ครับดีครับแพรวาเบิ้ลแข้งครับสวยครับจังหวะนี้
ต้องอย่ามาครั้งเดียวนะครับอาวุธของแพรวาครับ ถ้าได้แล้วก็ต้องออกต่อเนื่อง
อือหือเตะขวาหลุดไปครับ
หมุนออกมาครับควินตี้เกี่ยวไว้เกี่ยวไว้เตะตัดล้มลงไป
อ่า หน้าตีหน้ายักษ์เหมือนเดิมครับแพรวา แหมขู่คนอื่นนี่อาจจะได้แต่ขู่ควินตี้ไม่ได้ครับ ขยับขยับ วงในชิงตีก่อนด้วยครับควินตี้ ป้ายหน้าป้ายหน้าโอ้โห
โอ้โหจะบิดลงมานี่อาจจะเสียแรงฟรีนะครับแต่ว่าเพราะบิดไม่ลงแล้วครับใหญ่จริงๆ
ต้อง ขยับควินตี้ขยับโยก อืม อืม
ยืนกันค่อนข้างห่างนะครับ
อ่า
กวักมือเรียกครับแหม
ควินตี้ยิ้มเล็กๆครับ หมัดหนึ่งสองสามโอ้โหเจอแข้งหนึ่งที
อ่ะหมัดแรกแข้งครับ
โอ้ถ้านับเอาปริมาณอย่างเดียวนี่เป็นรองพอสมควรครับแพรวา แต่ความหนักแน่นนี่ถือว่าใช้ได้ครับ
แข้งซ้ายดีครับแต่ว่าเสียหลัก แข้งหน้าเริ่มออกได้ดีเลยนะครับแพรวา
ขณะที่ควินตี้นี่ซ้ายหน้านี่ทำงานได้ดีครับหมัดซ้ายเนี่ยครับดูจังหวะของเธอครับ
เนี่ยวนแล้วครับวน
อืมไม่โดนครับอ่ะ ฉากออกมาได้สวยครับแพรวา หมัดหนึ่งสองโอ้โหโดนครับจังหวะนี้
เนี่ยพอเขาเดินเต็มสูบนี่ก็โดนนะครับ แต่จังหวะก็ดูเหมือนว่าคุมได้ค่อนข้างดีเลยนะครับแพรวา
แต่การออกอาวุธต้องมากกว่านี้หน่อยครับประหยัดไปหน่อยครับ
ไปไปโดนเกี่ยวอ้าวไม่คือคืนไม่โดนครับ
โอ
ถีบซ้าย
้ยโดนถีบ
โอ้ระทึกครับคู่นี้ครับดูกันช็อตต่อช็อตครับแข้งซ้ายมาครับ เอาควินตี้คลายโคติ้ง้
โอ ยกนี้เปิดตัวมาเดินเลยครับแพรวา จะเดินตลอดหรือเปล่าเนี่ยครับ
อ่ะทำได้ทำดีต้องทำให้ตลอดครับแพรวาครับ
มาอีกแล้วครับหมัดชุดของควินตี้หลุดแพรวากระโดดเข่าลอยไม่ถึงครับรัดวงใน
โอ้ดีครับชุดนี้ ไม่โดนแต่ก็ถือว่าป้องกันตัวได้ดีครับ คุณที่คลายครับขยับมา แพรวาก็รอครับ เอาเอาเสียจังหวะเล็กน้อย
อืม เนี่ยมีโยกหลอกครับ <laughs> อ่ะควินตี้ โอ้โดนแข้งซ้ายแพรวาเข้าไป กรรมการเตือนนะต่อยกันหน่อยสิคะแม่ เป่าฝนครับ
เอาเกี่ยวไว้โอ้โหโดนไต่ตัดล่าง
โอ้หมัดหนึ่งสองสามตามด้วยเข่าครับแพรวาก็ตีสู้อ่ะ
เนี่ยพอมันหลุดทีนึงเนี่ยแหละครับโอ้โหก็โดนมาเป็นชุดครับ ยังมีเวลาเอาคืนครับแพรวาครับใจเย็นๆ อ้าวแข้งขวาครับได้ไปปลาย พิธีคลายครับขยับเข้ามา พูดดีดีว่าถ้าเขาไม่เดินบี้นะครับพอถ้าเดินบี้นี่น่ากลัว้โอ้ยได้หมัดซ้ายครับ
โอ ย เต็มเต็มเลยครับ ถีบ
ยังถือว่ายังเว้นช่องไฟให้แพรวาหายใจค้รับ
โอ เตะหลุดโดนอีกแพรวาโอ้ต้องต้องเร็วกว่านี้หน่อยครับแพรวา โดนถีบอีก
สาวคืนครับเริ่มขยับหาเร็วครับยิ่งหนึ่งสองสามสี่แล้วก็เตะล่าง
โอ้แต่แพรวาเตะหลุดอีกแล้ว
โอ้ถีบครับถีบซ้ายสวย แข้งขวาดีครับเกี่ยวไว้อ่าไม่เกินต้องไม่เกินสองเก้าครับ
อ่าผิดกติกาครับไถนาครับไม่ได้ครับเกินสองเก้า
โอ้คู่นี้สู้กันด้วยฝีมือสู้กันด้วยจังหวะสู้กันด้วยอาวุธนะครับ
โอ้โหทีมงานนี่เครียดเลยครับแพรวาครับ
มันก็ยังเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับตอนนี้
แล้ว
อ่ามั่นใจครับได้ขวาไปปลาย
อ่า ควินตี้เอายังไงครับหมัดหนึ่งสองครับแพรวาได้แข้งขวาอ้าวควินตี้หวดซ้ายคืน
อ้าวโอ้โหแข้งขวาดีครับแต่ว่าโอ้โหได้คืนมาอีกหนึ่งชุดครับควินตี้คลาย
โอ้พอ แพรวาทำแล้วควินตี้แกมีสวนตลอดนะครับ ดูขยับหลอก โอ
โอ้ย
้ยซ้ายเต็มเต็มครับ
อ่ะต้องเอาคืนครับต้องรีบเอาคืนครับแพรวาอ่ะในแข้งขวามาโอ้โห
โอ้โดนหมัดขวาอีก โอ้จะเอาคืนนะครับใจร้อนไปหน่อยครับแพรวา
แข้งขวาได้แต่ว่าโดนเกี่ยวอีกครับโดนเตะขา
แล้วก็เป็นสาวดัชครับแดนกังหันลมครับควินตี้คลายโกทิงครับชนะคะแนนไปครับโอ้สมศักดิ์ศรีครับคู่นี้